ก้าวไปเติดก้าวไปในโลกกว้าง พร้อมกับสร้างความดีสิ่งตีไม้ เพื่อไว้เป็นอนุสรณ์ก่อนเราตาย จะไม่อายโลกนี้ที่เกิดมา สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพและเพื่อนอสมที่รักทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ สื่อสัมพันธ์อสมซึ่งวันนี้พบกับฐานตรงกับ วันอาทิตย์ที่ 18 เมษายน 2564 ขึ้น 7 ค่ำเดือน 6 กับมีผมอสมวิรัตแก้วลายมาเป็นผู้พูดคุยนำสาระ ประเด็นด้านสุขภาพ มาบอกเล่าท่านผู้ฟังแต่ว่าวันนี้นะครับคงจะลาฐานไป เร็วนิดนึงเพราะในช่วง ประมาณ 11:30 น.หรือว่าที่ 11:30 น.บ้านเรานะครับว่า ทางสบก.ส่วนกลางนี่ครับก็จะได้ ใต้ตอด สถานการณ์กับทางสวท.จะได้ใต้ตอดสถานการณ์ เกี่ยวกับโรคโควิด -19 ของประเทศไทยนะครับเพราะว่าตอนนี้โดยเฉพาะโควิด -19 นี่ครับ เราชะล่าใจเราประมาทไม่ได้เลยครับ เพราะว่าทุกวันนะครับตัวเลขจะเพิ่มขึ้นตลอด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโลก ประเทศไทยแล้วค่ะจังหวัดตรังเราด้วยเลยครับตัวเดียวคงจะได้มา คุยกล่าวๆกันนะครับข้อมูลคนที่ท่านจะได้ ฟังข้อมูลประจำวันจากสบค.ส่วนกลางนะครับสำหรับรายการสื่อสัมพันธ์อสมต้องขอบคุณทางสวท.ตรังนะครับโดยท่านผู้อำนวยการวัฒนาวิโดไทย ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ที่มอบเวลาให้กับภาคประชาชนโดยเฉพาะที่มานสมนะครับให้มา จัดทำรายการ ทุกวันอาทิตย์เป็นเวลา10 กว่าปีแล้วนะครับที่มาพูดคุยนำข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพมาบอกเล่าท่านผู้ฟังทางสวท.ตรังนะครับต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับโดย เฉพาะปกอยสวท.ตรังเรานะครับวันนี้น้อง สัมพันธ์ชูแก้วรวงนะครับเป็นผู้ควบคุมเสียง แต่ว่าคงจะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับคงจะได้ฟังเพลงเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดกันสักหนึ่งงานเพลงกับเพราะว่า ข้อมูลก็มากนี่ครับแต่ว่าก็ด้วยเวลาจำกัดสำหรับวันอาทิตย์นี้นะครับคงจะบอกคร่าวๆเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 เรียกว่านะครับว่า ประเทศไทยเรานี่ครับมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะเรียกว่านี่ครับ ข้อมูลเรียกว่า 1,547 รายครับขึ้นหลักพันมาตั้งแต่นู่นแล้วครับตั้งแต่วันที่14เมื่อก่อนอยู่แก่หลักสิบหลักร้อยนะครับกับปลอสถานการณ์นี้ครับการแพร่ระบาดจากแหล่งบันเทิงนะครับก็คือตามไม้ ข้อมูลตั้งแต่วันที่14นี่ครับตั้งแต่วันที่14 15 16 17นี้ ผู้ป่วยติดเชื้อนี้ขึ้นในระดับ หลักพันเลือ ตั้ง4 วันครับสำหรับวันนี้นี้ ข้อมูลยังไม่ออกมาที่แล้วก็ในส่วนจังหวัดตรังเราก็เช่นกันนะครับ ตั้งแต่วันที่10คน สงกรานต์นะครับ ข้อมูล ของบ้านเราก็คือติดมาตลอด ตั้งแต่วันที่10 11 12 13 14 15 16และก็17 17เรียกว่านี่ติด5คนนะครับ คือจากเตวาติดคนหนึ่งมั่งสองคนมั่งกลายเป็น ติดเปิมขึ้นเป็น5คนกับ ก็โดยเฉพาะในทนนี้จังหวัดตรังเรา ใน รอบไม่นะครับไม่ใช่ของเขารอบไม่ในเดือนเมษายนนี้ มีผู้ติดเชื้อจังหวัดตรังบ้านเรานี่17รายแล้วนะครับ ใน17รายนั้นอำเภอเมืองนี้ มากกว่าเพื่อนนะครับ8รายห้วยยอดนี่6นาโยง1ยันตะข้าว1ปะเลียน1รวม17รายแต่ก็ยังดีว่ายังไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับแต่ว่า เราก็ต้อง เข้มในเรื่องมาตรการโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนี่ครับท่านก็ได้ออก มาพูดตลอดเลยนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นอกจากว่าดูแลอุบัติเหตุบนถนนแล้วต้องควบคู่กับมาตรการป้องกันเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 กับ ผู้ว่าตรังท่านเผยมาที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังนี่ครับโดยหยุดหลักการจากสถานการณ์ผู้ติดเชื้อในพื้นที่ และสอดคล้องกับผลการประชุมสบคในส่วนกลางเรียกว่านี่ครับกับผมเลยต้องนำมา บอกเล่าท่านผู้ฟังว่า ทางจังหวัดตรังนี้คณะกรรมการโรคติดต่อนี้ก็ได้ร่างคำสั่งว่าพรือมั่งนะครับนายกระจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังครับ เปิดเผยว่าจังหวัดตรังนี้จัดประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังครั้งที่ 7/2564 ณ ห้อง พระยารัศดาศาลากลางจังหวัดตรังชั้น 5นะครับเรียกว่า ได้มีการหารือร่างคำสั่งมาตรการในการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในจังหวัดตรัง โดยยึดหลักจากสถานการณ์ผู้ติดเชื้อในพื้นที่ และสอดคล้องกับผลการประชุมสบคส่วนกลางโดยมติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังครั้งที่ 7/2564 มีดังนี้นะครับนี่คือเป็นสรุปกล่าวๆนะครับ ก็ความร่วมมือประชาชนจะล่อ หรือหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าออกไปยังพื้นที่ จังหวัดควบคุมสูงสุด ก็คือพื้นที่สีแดงนะครับ18จังหวัด18จังหวัด ผมก็อนุญาตพูดเร็วๆสักนิดนะครับ18จังหวัดก็มีกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ชลบุรี สมุทรปราการประจวบคีรีขันธ์สมุทรสาครปทุมธานีนครปฐมภูเก็ต นครราชสีมานนทบุรีสงขลาตากอุดรธานีสุพรรณบุรีสระแก้วระยองและขอนแก่นครับนั่นคือ ร่างคำสั่งมาตรการในการป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของจังหวัดตรังนะครับอีกข้อหนึ่งการจัดกิจกรรมต่างๆก็ให้หดหรือเลื่อนโดยเฉพาะการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนมากกว่า10คนเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่หรือเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการโดยพนักงานเจ้าหน้าที่หรือกิจกรรมในพื้นที่ที่กำหนด อีกข้อนึงครับข้อ3จังหวัดตรังเตรียมออกคำสั่งนี่เตรียมออกนะครับเตรียมออกคำสั่ง กว้างไงดีให้ประชาชน สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ออกนอกเคหสถานมิฉะนั้นจะถือเป็นความผิดตามพรบควบคุมโรคนี่ก็จะร่างนี่ครับก็จะร่างคำสั่งนี้ แต่ยัง ไม่ได้ประกาศมาที่นะครับ ข้อเซจังหวัดตรังเตรียมความพร้อมโรงพยาบาลสนามตั้งสองแห่งแห่งแรกคือ อาคารโรงยิมพันทีหนังสนามกีฬาตุงแจงการว่าจะเปิดใช้งานได้ภายในสัปดาห์หน้านี้ครับ และแห่งที่สองก็คืออาคาร อัฒจันทร์สนามกีฬาตุงแจงเช่นกันนะครับ คาดว่าจะสามารถเปิดดำเนินการได้ในช่วง กลางเดือนพฤษภาคม 2564เพราะตอนนี้ หลายๆฝ่ายก็เร่งรัดนะครับเราก็ต้องสำรองไว้โดยเฉพาะ โรงพยาบาลสนามถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นถ้าเกิดกรณีมีผู้ป่วย ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะช่วงนี้ฐานกิเลสนะครับจากวันที่1เป็นต้นมา บอกฐานอีกนิดนะครับวันที่1เมษายนจังหวัดตรังเรานะครับพบผู้ติดเชื้อ1ราย11เมษายนพบผู้ติดเชื้อ1ราย12เมษายนพบผู้ติดเชื้อ1ราย13เมษายนพบผู้ติดเชื้อ2ราย14เมษายนพบผู้ติดเชื้อ1ราย15เมษายนพบผู้ติดเชื้อ2ราย16เมษายนพบผู้ติดเชื้อ4รายขยับขึ้นมานะครับ แล้วก็17เมษายนพบผู้ติดเชื้อ5รายก็คือเรียกว่าครับคือทางจังหวัดก็ต้องเร่งเลยครับที่นี่ เพื่อที่จะให้มีเตียงไว้รองรับ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ครับนั่นแหละถือว่ามันเป็นสิ่งที่ว่า ตาใต้กับ หน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะ ผู้ที่เกี่ยวข้องแต่ ตาใต้กับเรากันไหมครับตาใต้เลยครับตาใต้ว่าเรานี่กาตกเหลวยั่งปันปลื้อเพราะว่าตอนนี้นะครับโดยเฉพาะ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังนี่ครับท่านตั้งข้อสังเกตนายแพทย์บรรเจิดสุขปิปัตภานนท์นี่ท่านบอกว่า เมื่อก่อนนี้จะเป็น ผู้ติดเชื้อจะมาจากพื้นที่ต่างจังหวัดแต่ตอนนี้นะครับณตอนนี้ก็คือติดเชื้อกันในครอบครัวนี่แหละครับที่เป็นสิ่งสำคัญนี่ครับ มาฟังท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังท่านบอกสักนิดนะครับท่านได้ตั้งข้อสังเกตว่าจากเดิมพื้นที่จังหวัดตรังนี่พบผู้ติดเชื้อที่มาจากต่างจังหวัดแต่ขณะนี้พบว่าเป็นการแพร่ ระบาดภายในจังหวัดตรังเองส่วนการตรวจหาเชื้อ ไวรัส โควิด -19 จะตรวจ RNA เป็นการบอกจำนวนรอบของการขยายถ้ามีกาหญิงน้อยแปลว่าจะมีเชื้อเยอะซึ่งตอนนี้พบว่ากานั้นอยู่ที่ 5.2 ตรวจอีกที 5.4 และตรวจอีกที 4.9 คือมันจะลดลงนะครับซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการแพร่เชื้อกระจายค่อนข้างสูงก็ให้ประชาชนให้ความสำคัญกับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเช่น DMHTT อย่างเคร่งครัดด้วยไอ้ไรกับ DMHTT ก็คือห้างกันวายใส่เมตรกัน มันล้างมือวัดอุณหภูมิจ่ายแอปพลิเคชันไทยชนะนั่นแหละครับก็คือเป็นมาตรการที่ว่าจะช่วยเราได้นะครับก่อนที่เราจะได้ฉีดวัคซีนกัน เข็มที่สองเพราะว่าเข็มที่หนึ่งนั้นผ่านไปแล้วนะครับแต่เข็มที่สองนี่ก็ จะมาในช่วงวันจันทร์นะครับ ฟังก้าว จาก จากท่านผู้ว่าบอกว่าจะมาคือวันจันทร์ก็คือโตเจ้าเนี่ยครับคือในเข็มที่สอง ซึ่ง ทางจังหวัดตรังนี่ครับ เตรียมความพร้อมฉีดวัคซีนโควิด-19 เข็มที่สองซึ่งจะได้รับจัดสรรมาอีกกว่า 4,700 โดส ข้อมูลเด็กว่ากับ 17 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานายแพทย์บรรเจิดสุขพิพัฒน์พานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตรังเปิดเผยว่าจังหวัดตรังได้รับจัดสรรวัคซีนรอบแรกจำนวน 1,800 โดสและได้ฉีดวัคซีนดังกล่าวให้แก่อสม.1,000 โดสและบุคลากรทางการแพทย์จำนวน800โดสที่ผ่านมานะครับซึ่งรอบที่2จังหวัดตรังจะได้รับการจัดสรรวัคซีนชนิดเชื้อตายซีโนแวคจำนวน 4,760 โดสในวันจันทร์ที่ 19 เมษายน 2564 กลุ่มที่จะได้รับการฉีดวัคซีนในรอบ2เป็นบุคลากรทางการแพทย์ตั้งภาครัฐและเอกชนรวมตั้งร้านขายยาต่างๆในพื้นที่ที่มีมากกว่า 4,000 คนแต่ได้รับการฉีดวัคซีนในรอบที่2ตามสัดส่วนจำนวน 3,600 โดสก็คือ 1,800 คนที่เหลือจะฉีดให้แก่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองที่อยู่ด้านหน้าและประชาชนที่มีโรคประจำตัวและจัดอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยง จังหวัดตรังยังคงเฝ้าระวังการติดเชื้ออย่างต่อเนื่องและรักษาความเข้มข้นของมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดต่อไปเนื่องจากการระบาดของระลอกเมษายน 2564 เป็นการระบาดที่ค่อนข้างรวดเร็วและจังหวัดตรังยังคงพบผู้ป่วยรายใหม่อย่างต่อเนื่องนั่นแหละครับก็คือเราจะต้องระวังไว้หันไปเล่เวลาคงจะได้เลยกับสักเพลงหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับคงจะใช้เวลา แค่นี้เพราะว่าต่อเดียวท่านอย่ามุ่นคลืนไปไหนนะครับฟังสวท.ตรังจะได้รู้สถานการณ์โควิด -19 จากสบคส่วนกลางแต่อย่าลืมว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อทำเพื่อชาติ มอบโอกาสรวมทำดีมีตัวลา หมอพยาบาลทำงานทุกเวลาชาวประชาช่วยหมอบางสร้างกำลังใจสำหรับวันนี้ผมวิรัตแก้วลายสวัสดีครับ